ภพธรถูกไหมภพพรภพธร
พี่ตู่
ภพธร
พบทอนถูกแล้ว
พี่ตู่ภพธรอันนิ่งกันเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
แมาด
แกมาดู
ู
วันนี้เราจะมาทำ react เพลงถ้าหากซึ่งเป็น original ของพี่ตู่เนาะพี่ตู่ภพธร
พี่ตู่ภพธร
ซึ่งเขาได้อีกสองคนมาร่วม cover ด้วยนั่นก็คือ
บิวกิ้
เย้
น แล้วก็พิซซ่าพากินสันค่ะ
อ้าว พากินซัน
แล้วก็ยังมีพี่ตู่อยู่เนาะพี่ตู่
งงไปหมดเลย
ใช่ใช่ด้วย
ภพ ภพธรถูกไหมภพพรภพธร
พี่ตู่
ภพธร
พบทอนถูกแล้ว
พี่ตู่ภพธร โอ้ตาเหลือกมากเลยเมื่อกี้
ใช่
ภพธร
ขออภัยด้วยค่ะ
เออ
อ่ะ
ไปดูกันเลยไหม
ไป
เพลงนี้ก็นาน
ไป
ดู
แล้วเนาะ
ค่ะ
นานอยู่นานอยู่ อันนี้คือหมอกจางๆหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม ดีอะ เออ
มันเป็นกีตาร์ไฟฟ้ามาเลยเนาะ
อืมนี่ไงนี่ถ้าหาก
อืม อันนี้
ใช่แหละ
อุ้ยฟอนต์สวยเนาะ
ตึกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
ฟอนต์สวย กันแน่
Oh baby, if you still
ภาษาอังกฤษอะ
เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อเขาเขาเปลี่ยน
belong
เหรอ
สีเนาะมันเลยดูแบบละมุนดูแบบ
me, gonna love you so
ดูเหมือนเกาหลี
you never leave.
อ้าว
เฮ้ย
อยากจะได้บอกว่า
เฮ้ยแต่เนื้อเนื้อ
อ่า
คิดถึงเธอ
มันก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ท่อนท่อนหมด
ต่อจำไม่ได้
อยากจะได้โทรไปหาเหมือนวันก่อน อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเดิม
อบอุ่นจังเลย
เนาะ
oh babe อยากเป็นคนที่เธอโทรมาเวลาทุกร้อน
โอ้โห มันละมุน
ละมุนมาก
สักครั้ง
เนา
เนาะ
แต่
ะ
ชอบสีมากเลยอ่ะ
เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั
จริง้สีสีแบบอันนี้มาก
น เพราะว่าเรื่องจริงคือเราเลิกกัน
หากว่าใน
หากว่าในวันนี้เรา
อยู่ด้วย
ยังอยู่ด้วย
เขาเศร้าลงอ่ะ
กัน
กัน
เนาะเศร้าลงกว่า original อ่ะ
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้
มันมันเพลงมันเหมือนกับว่ามัน ช้าลง
อืม
ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอไกล คงได้ทำอะไรมากมายที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น
เออ
อืม
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ย
โอ้ย
ก็คือเป็นผู้ชายที่
อุ้ย น่า
เออ
อบอุ่นมาก
รักอ่ะ
อยากให้เธอจับมือฉันเหมื้อนเดิม
โอ เนาะได้ว่ะ
อยากที่จะกลับไปเริ่มต้น
อุ้ยฉัน
ทรง
กัน
ชอบอ
ผมน้องเกาหลีขึ้นนะ
โอ้สี
ชอบ
ะ
อ่ะ
ว่า
เอ
<laughs>
อยากที่จะให้เธอนั้นเข้าใจ
อ
ยังมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะทำเพื่อ
โอ้ย
เฮ้ยทรงผมน้องดีอ่ะ
เธอ
เนาะเนาะ
ใช่
ครั้ง
ดีอ่ะ
จริงดีมาก
ชอบชอบมาก
เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้นหากวันในวันนี้ เรายังอยู่ด้วยกัน
ยังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมี
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมี
พวก
ความ
ความสุขมากขนา
เราช่วยคอรัสให้บิวกิ้นหน่อยเร็ว
ไหน
ดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้ม
เขินเลย
lip sync ได้ไหม
คงได้บอก
lip sync อย่าง
ว่า
คำว่า
เดียวได้ไหม
รักเธออยู่
รักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมาย
โอ้โหบิวกิ้น
ที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น โอ
เขาก็สั่นด้วย
้
ฉันไม่รู้จากนี้จะได้เจอเธอหรือเปล่าและไม่รู้จากนี้จะได้พบเธอหรือไม่
อ่า ฟิน
อยากบรรยายด้วยการระบายเป็นเพลงนี
เพลงนี้
อุ้
้
โอ้
ย
เพื่อบอกให้เธอรู้สิ่ง
ย
สิ่งที่อยู่ในใจฉัน
ที่อยู่ในใจฉันว่าทุกวันฉันยัง
ทุกวันฉันยังยังคิดถึงเธอหากว่าในวันนี้
ยังคิดถึงเธอ
เรายังอยู่ด้วยกัน
เรา ยังอยู่ด้วยกัน
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมี
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมาก
มา
ว่าใจฉันจะ
ขนาด
เฮ้ย
มี
ไหนคงได้
ชอบ feel แบบนี้นะแบบ
ความสุขมาก
ทำให้
ดีด
ขนาดไหน
เธอยิ้ม
กีตาร์ร้องเพลงกลางคืนอะไร
คงได้
เนาะมันเป็น
อย่างเงี้ยเนาะ
บอกคำว่า
แบบแนวอะคู
เออ
แคเบล่า
สติก
รักเธอ
เธอไกลๆ
เออ ไม่หมายถึงแบบ
คงได้ทำอะไร
เราเล่นกันเองในแบบวง
มากมายที
วงเล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
่ยังค้างคาใจ
เออ
เออบรรยากาศมันได้อะเนาะ
<laughs> เราก็เล่นนะมึงเล่น
ไว้
อีเลว
ภาพเดิมยังชัดข้างใน
อีคนนิสัยเสีย
ไพ่อูโน่ไพ่อูโน่
ใจ
เขาฉันไม่ได้
ไพอุโน่ไพ
ของ
อยู่นะเออพี่โนฉันเล่นอยู่
อุโน่
โนเล่น
อุ้ย
feel แบบ
บิวกิน
พี่ชายน้องชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่ารักจังเลย
สามหนุ่ม
จริงน่ารักมาก
ขอบคุณนาดาวมิวสิกค่ะ
อืม
งานผมว่าและโรงแรมนี้มิเล
โอ้ยนี่ไง
นิวตัน
เนียนเนี่ย อืม
ที่ฮิลตันที่ไหนสุขุมวิทเหรอ
อืม
น่าจะแถวสุขุมวิทป่ะที่
น่าจะตรงริม
เลยอโศกนิดนึง
ไม่ ไม่มิเลเนียนมันจะอยู่ตรงริมแม่น้ำใช่
เอาแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ อ๋
อ๋อเห
ข้างไอคอน
อ
รอ
สยาม
อ๋อ
น่ารักอ่
ดีที่นั่นดี น่ารักมาก
เนาะ
ะ เป็นเพลงเศร้าแต่ฟังแล้วเขินอะงง
ละมุนมากเลย
ละมุน
มาก
คือถ้าถ้า
ละมุน
original soundtrack มันมันดนตรีจะแบบไม่เศร้าขนาดเนี้ยเนาะไอ้นี่เหงาเหงา
เป็น ใช่
อืม
เศร้าเศร้าๆมากเลยอะ
ด้วยความที่เขาใช้แบบกีตาร์เล่นแค่ตัวเดียวอะเนาะเออแต่ feeling เหมือนแบบไปนั่งฟัง อารมณ์เหมือนเราแบบไปจิบ
เออเนาะ
แชมเปญอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งฟัง
เออ
แชมเปญนะจ๊ะ
ใช่
เหล้าขาว
แชมเปญ
แล้ว ก็คือข้างใน
ก็พอ อย่าดอง อย่าดอง
จิบ น้ำเปล่า
เออ น้ำผลไม้อะไร
เบา
มอลต์น้ำหมักมอลต์
น้ำผลไม้หมัก
ๆยับ
หมัก ใช่
ข้าวหมักข้าวหมัก
แต่เสียงทั้งสองคนคือแบบ
เออ
เป็นเสียงที่ละมุนทั้งคู่เนาะ มันเออมันฟังแล้วมันสบายหูมันฟังได้เรื่อยๆเหมือนที่บอกเนาะว่าแบบนั่งจิบนู่นนี่นั่นได้เลยอ่ะแบบนั่งชิลๆในร้านแบบกลางคืนที่ชิลๆที่ไม่ได้เต้นอะไรเงี้ยอ่ารู้แหละว่าเป็นร้านอะไร
อืม
แล้วก็แบบสองคนเนี้ยเป็นผู้ชายที่แบบดูอบอุ่นทั้งคู่เนาะแล้วก็พอมาแบบ combine กันมา มาเล่นดนตรีด้วยกันมาร้องด้วยกันมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นเพลงเศร้าที่ฟังแล้วดูอบอุ่นมาก
อืม
จริงตอนที่ BILLKIN ร้องว่าถ้าหากวันไหนวันนี้เราอยู่ด้วยกันอะแล้วมันเศร้ามากเลยเนอะนึกออกไหม เรานึกถึงนึกถึงเนี่ย
อืม
ซีรีส์อะตอนที่เขาเลิกกันอะ
อืม
พี่กูโง่มากเหรอ
จริง
พี่กูโง่มาก พี่กูโง่มากเหรอ
โอ้
อ่า
มึง เออแล้วแบบมันก็จะ
ย้อนกลับไป
อินแหละอินแหละ
ไม่เพราะว่าตอนตอนตอนเขาร้องเขาร้องแบบถ้าหากวันไหนแบบเศร้าๆอ่ะนึกออกไหม
เออเขาอาจจะเอาดึง
เออแล้วเรา
คิดถึงอะไรอย่างเงี้
inner
ก็แบบ
ยแนวคิดถึง
ตอนนั้นเข้ามา
เออแล้วเราก็นึกไปถึงตอนนั้นที่แบบเฮ้ยแม่งตอนที่เขาเลิกกันในซีรีส์อ่ะ
ใดๆก็คืออยากให้ดาดาวแอปพูฟ อี พี ห้าให้เราสักที
แอปพรูฟอีพีห้าให้เราสักที
ว้าย <laughs> ไม่แอปพูฟเลย
จริง
เออ
นิดนึงนิดนึง ชอบทรงผมน้อง BILLKIN ทรงนี้มาก
โอ้
ว่าโอ้
นี่เกาหลีเขาฮิตหกทรงนี้ใช่ไหม
แบบ
เหมือนเห็น
เปิดกลาง
ใครทำอ่ะ
ไม่มัน
จง
มันเป็นทรงผมที่แบบมันไม่ได้มีการเซตอะไรเยอะ
ปกติ
จง
แยะ
ใช่ปกติ
กุ๊กทำปะ
มากมาย
BILLKIN จะแบบ
ปกติน้องจะแบบเสยขึ้น
เปิดอย่างนี้
เออแบบเสยแล้วแบบเออ
เออแบบเสยอย่างนี้แต่อันนี้แบบ ปลิวธรรมชาติแล้วก็แบบ
ใช่ ทรงเกาหลี
ไม่พูดถึงพี่พี่ต้าไม่ได้เลยนะเพราะว่าแบบเขาก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่เสริมความแบบความรู้สึกที่เราบอกมาทั้งหมดเนาะว่าแบ่บเอ้ยเรารู้สึกเหงาเรารู้สึกคิดถึงเรารู้สึกอะไรเงี้ยเศร้าอะไรเงี้ยคือเสียงกีตาร์หนึ่งตัว
ใช ใช่
มันทำให้แบบเออมันส่งเสริมความรู้สึกนี้มาก
อืม
อืม ถ้าไม่มีเสียงกีตาร์ก็คือเพลงจะไม่มาได้ขนาดเนี้ยถ้าไม่มีดนตรีตัวเนี้ยแล้วก็แบบ
เนาะ ใช่
มันเป็นแนวอะคูสติกที่แบบฟังง่าย ไม่อะไม่ต้องแบบอาจเราอาจจะไม่ต้องแบบไปสนใจเนื้อเพลงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะมันเป็นฟังแบบ
อืม
เรื่อยๆเออ
เออเออฟังเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ฟังใช่ใช่
เนาะ
แล้วก็แบบตอนตอนที่แบบเขานั่งกันอ่ะนนั่งตรงตรงแบบร้านอาหารอะไรใช่ไหมที่นั่งอ่ะ
เลิศ ตอนจบใช่ไหม
คนใช่ไหมเป็นวงเป็นวงเออเออ
เออสองคนใช่ใช่แล้วทีนี้ <laughs> คือไอเนี่ยชอบชอบดูว่าอ่า BILLKIN อ่ะด้วยความที่ BILLKIN นางมีสายตาแบบ damage
เพชร
อ่
แบบแรงมากนึกออ
ฆาต
า
กปะเพชฌฆาตมากอ่ะ
อ่า
อืม
คือทุกครั้งที่นางร้องกับพีพีเหลือใครก็ตามเนี่ยนางก็จะมีการแบบส่งสายตาแล้วก็มองกันใช่ไหมแล้วทีนี้แบบ
คือจะขาด
อืม
แอบเห็นหลายรอบแล้วพอเวลามองไปหาพี่ตู่เนี่ยเหมือนสองคนนี้ก็เหมือนเขินเขินกันอ่ะเนาะ
อืม
เหมือนกับไม่คุ้นแบบไม่คุ้นมองหน้าแล้วไม่คุ้นอ่ะเออแบบก็ต้องหลบตาเบาๆเหมือนเขินอ่ะ ในในในคลิปอะเนาะมันมันสื่อถึงความแบบ ฤดูหนาวของกรุงเทพอะไม่รู้นะด้วยความที่มันดูหมองๆเขาเรียกอะไรว่าแบบเหมือนมีฝุ่นอยู่ข้างหลังก็คือ
อืมอืมอืม
พี เอ็ม เนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า
เบลอเบลอนิดนึงมัว
เขา
เบลอ
มัว
อาจจะเขาอาจจะทำเป็นแบบ
เบลอ
สีของหมอก
เออ
แรง
นะสีแบบ
นั่นแหละมันมันมันมีความรู้สึกแบบ
ฟอกกี้ฟอกกี้นิด
อืม
ย่ำค่ำอะไร
นึง
รูปปรับรูป
สีเออสีแบบย่ำค่ำแบบมันจะแบบเหลืองเหลืองหนาวหนาวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่จริงๆอ่ะงานงานพวกเนี้ยงาน production พวกเนี้ยก็คือเหมือนเขาก็พยายามส่งเสริมทุกอย่างเนาะบรรยากาศให้มันส่งเสริมเสียงให้มันส่งเสริม อะไรวะเพลงให้มันส่งเสริมอะไรเงี้ยมันให้มันไปทางเดียวกันเนาะมันเลยทำให้เรารู้สึกอินแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออและอีกอย่างหนึ่งคือวิวกรุงเทพก็ก็ไม่แพ้เนาะแต่
อืม
อืม
อาจจะเป็นวิวด้านที่แบบว่าไม่ไม่มีอะไรเนาะตอนตอนแรกๆเนาะเป็นวิวที่แบบกว้างๆ
ใช่
เป็นตึก <chuckles>
ไกลๆ เออตึกแบบไม่
อ่า
เออแต่
ได้สูงมากอะไรเงี้ย
พอพอมองอย่างนั้นอะเคยเคยไหมแบบพอมองแบบอยู่คนเดียวเนาะแล้วแบบมองวิวแบบกลางคืนอะไรเงี้ยแสงไฟอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วเปิดเพลงอะไรเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบเศร้าอ่ะคือเรารู้สึกว่าเพลง
เหงา
มันเหงามัน
นี้มันมัน
เนาะ
เหงา
เออมันมันเศร้ามันเหงาอย่างเงี้ยแล้วพอแบบบรรยากาศอย่างเงี้ยแล้วคือมันให้เหงาเพิ่มขึ้นอีกอ่ะคือมันไม่ถึงกับเศร้ามากเนาะมันมันเหงาแหละที่ที่พี่บอกอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่แล้วน้ำเสียงอะไรเงี้ยโอ๊ย ดี
ก็คือก็คืออย่าอย่าฟังคนเดียวก็คือมาฟังกับเพื่อน
เออ อันนั้นอกหักหรือเปล่าอัน
<laughs>
น้ำเปล่า
นั้นอกหัก <laughs> ก็นะก็อย่าลืมเราไปติดตาม เอ็ม วี ตัวนี้เนาะซึ่งเป็นตัวใหม่แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูตัวเก่าก็ย้อนกลับไปดูตัวเก่าได้เนาะของพี่ตู่
อืม
ใช
เนาะก็เพราะพอกันเลยแต่แค่แบบคนละสไตล์กันแค่นั้นเอง
่ก็ยังพอเหมือนกัน อืม
คนละ
อืม
เนาะ
feeling คนละ feeling ที่ได้
ใช่
ใช่
รับ
ใช่
คนละ feeling นะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอย่าลืมติดตามพวกเรานะในช่องทางหลายช่องทางเลยก็คือ
ก็คือทางช่อง YouTube ช่องนี้เองนะคะก็คือ HaeMaDuu แล้วก็ Twitter ค่ะอย่าลืมมาคอมเมนต์หรือว่าแนะนำเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กมาด้วยนะถ้าใครคอมเมนต์ถึงพวกเรา มาพูดคุยกับเราดีกว่าเนาะใครใครมีอะไรก็มาแชร์กันได้ นะครับโอ
ได้
ค่
เค
แล้ว
ะ
เนาะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดแชร์ค่ะ
กด subscribe
กดกระดิ่ง คลิปหน้านะคะเราจะมาทำอะไรกันต่ออย่าลืมติดตามพวกเรานะคะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย